เขียวเขียวเขียว,ยวมดเลยสวัสดีเจ้าปากกุันชองหฮันน่าเนาะใช่วงกุ้ยไทยอินมาเลเซียมายได้นลงคลิปมาหลายละหลายวันละเป็นอาทิตย์แล้วมั้งลืมบอกตรงๆว่าลืมอันนี้กว้ยเข้ามาหลังลายอลายยตวา เราเยอมแต่ว่าเราเยอมมาหลายวันแล้วเนยเอ้ยกล้วยพึ่งเข้ามาเขี้ยวหมดเลยบ่มบ่มน้ำบ่มบ่มกล้วยเอาไว้ทอดเอาไว้ให้มันชุนกนะมันผูกเนาะเอาไปมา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 ขายของไทย Sam baru masuk kemarin ni nak habis dah tau. Ambil taranya banyak. Sembilan tan semua ya. Oh, ambil tak banyak. Sembilan tan semua. <laughs> Ada ni. Yang ni aku nak cari Doktang ni. Duk tang ni. Kemarin dia ambil hati ni keluar. Di darah. เจ็บหัวเข่าอันหาน้ำมันนี่จะทาหัวเข่าหาที่ไหนก็หาบะปะไปเอาบานไปเอาตียงล้านไปเอาตีล้านไปเอาในห้องผู้บังกมากันสกเกลุดูดนจ่ายมันนี่จะจุ่มพอบปอน่าอดอวเลยเนี่ยสิิกิลสิบกิโลติบสิโลนีอะบิดรถ้าเราลงงลงสเกโอ้ะสาเกอะไปวะที่จะบน ก้อนนี่รับกันนานาแบบก้วาลวละอาจารย์ย้อยอาจารย์ย้อยคุณโลเอาจเนียย้อยน้ำมันไม่ดีแนวท้าทาเป็นเจ็บเส้นเจ็บเอ็นหาย ไปตั้มบ้าเลยนะหายาหายายาวดูเดี๋ยวชวยบุ้งพี่20ดูลูกโอเคเลือกเลือกเลือกเลืกเกดดายค่ะว่าบุ้งเลือกนะเลือกเลือกเลืกถ้าเลือกไปเกดดายเลยนะฮะยกัวไปหลายบุ้งพี่บุ้งพี่ดูอียาวก็ Masa kah? Dia tak bagi punguh dah. Mai mai kedai Kak Oi hang bilanglah satu sampai 10. Hang kolek pi lah, 10 kali kolek macam asisah. Salah. Joko ah. Tepat, siap. Oh lambat jadi lepas Kak Oi. Okay. Lambat okay. lagi Nanti nak cowo. jadi tepat. Si Kak Oi. runcit kilo tiga sengah Pemborong dua ngit ha, tujuh ha, Masak lah ha. Masak kan ni pokok kat dalam tu tadi Sebelah ni ni

Ha? 10, ha? 10 ha, siapa? Ha, Pak Liza 10. 10. 41. Ha, ha, ha. 41. Kau ni nak pergi nak ke tengok mana? Ha.

ไข่ไขย,ย,ยปีกนี่โลละ, 3, ะาสามเหรียญครึ่งไข่ทรงกิโลละสองเหรียญเจ็ดแต่ว่าต้องสิบกิโล,ลขึ้นไปหรอแล้วมันเป็นซัดมอหรอมันจะใส่ในถุงพลาสติกมาเนอ์มาเนอ์ เอาแบบฟรีหรือว่าจะเอาแบบร,รบบงขอบอกมาเดอ้อขายได้ทั้งนั้นเลยกะเซีด้